ดินกับสร้างเนาะมาเนี่ย
ขานอกมาเยือนมือเนี่ย <laughs> ขานอกที่โดนเละแล้วดอก เอา เบิ่ง จัดไป อย่าเก่งขานอกเด้อวะ <laughs> กิน
มาก็ได้บ่นี่
บ่ได้บ่ได้
บ่บ่ได้บ่
เอาแบบบ่มีหักขาเด้อ อ้าวไป ขานอกมาเยือนมาเนี่ย ขานอกจากลอง ฝีมือ อ้าว
มานี่
เออ
ไป
นักเลงแจ นักเลงแจเขาอ่ะ
แจมา
<laughs>
นักเลงแจ เข้ามานี่ก่อน
อืมเบิด อ้าวยังมีทางไปเสย
มีทางอยู่เนาะ
กล้าสิแพ้แล้วกล้านะ
เออสีแพ้แล้วเนี่ย
อืม ออกมามากนะนะ
ออกมานี่ก็จบแล้วเนี่ย นี่
เอาไหมแทงมันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แทงมานี่โอ้กินสองมาทางนี้บ่
เด้อ
กินสองทางนี้ มานี่เอา
แนวใดวะ เอามัน อ่ะได้การอยู่ได้เนี่ย
จัดการมา
อืม
มานี่ก่อน
อืม
เซต
เอาคือบ่เข้านั่นนะ
มานี่
เออ เออบ่กล้าเบิดตัวอย่างได้นะ
เอาไปเนี่ยมีตัวอย่างด้วยนะ
บ่มีแล้ว
นี่เอามานี่มีตัวอย่างนะ
เกม
เกม
อืม
มานี่เกมนะ
เบิดเบิดลายทาง ตึ้งให้มันกินตัวเดียวกับบ่ได้อีกให้มันกินตัวเดียวอ่ะ
บ่ได้เนาะ ให้กินตัวเดียวในทางนี้แล้ว
ให้กินตัวเดียวให้กินตัวเดียว กินสองมันนะ ให้มันกินตัวเดียวแล้วกินสองมันนะ
เอาไปคิดมันก่อน
นะ
จะไปตัวใด
มันเบิดหลายนะ ไปโลด เกมแล้วให้มันกินตัวเดียว กินสองมันคืนนะ
ตัวไหนเนี่ย
กินสองอะไร
มันอยู่ไปเบิ้งน่ะ
ตัวนี้ฮะ
เออ เต้นไป
แม่นบ่ล่ะ
ลองเบิ้งไป
เอา
เออ
สองใช้บัตร บ่มีเลย สองบัตรบาทนี่บ่มีตัวไปเลยบัตร
แต่มันแล้วจะกินสอง
มันกินทางนี้ปัก โอ้ยเกม
เนาะ แก้ไขบ่ได้ละ
พอเอาใหม่ตั้งใหม่
เออ
บ่ได้ละ
แก้ไขบ่ได้
อ่า
เอาให้มันกิน
กิน ฟรี
กินฟรีอีกเลย
บ่มีทางนี้กัน
มานี่ก็สองนี่
อันนี้ก็สองไปนั่นก็สอง
เอามานี่ก็เนี่ย
อันนี้ก็กินฟรีตัวหนึ่งกินสองทีนะ
ตั้งไหมยังวะ
เอาเอาเอาลองอีกรอบนึง
เอาอีกรอบหนึ่งเนาะ
เอาอีกอีกอีก
แก้มือ
บ่ตึงเลยวะ เด็กช่างไม่ตึงเลยอ่ะ อะไรวะ
เซียน สั่งรถ
เอา
กับเซียนมังกร เอาไว้กิน
อืม นักเลงแจเขาเอิ้นนักเลงแจ ไปแจอย่างเดียว คือบทแทงมันหลุดไหม
เบิ่งสีเก่ามา
แทงมันแทงมัน แทงสองมันอ่ะโอ้ยคือบทแทงสองมันล่ะ
สองสองสองนี่ฮะ
เออ
เออ
กำ
เสียเต็ก
ก็ได้ของฮอตเลย
นี่
อืม
เอาแล้วครับ
อ่าได้เรื่องอยู่ มาถึงทางแล้ว
ไปกิน มาแล้ว
บ่ปะนะเอาเลยปิดเลยอืม
ปิดเกมแล้ว
ไม่กินกินกับก็ได้หรอ
ไปไหมไปไปเลยกล้าไปไหม
ไปละ
เออ
ครับนะยังยังบ่ทันไป
ยังไม่ได้ไป
ยังคำนวณอยู่นี่
คำนวณ
ยองมัน
ฮอตตัวไหน
โอ้แนวไหนเนาะ
ถึงสิได้เข้ามังฮอตแล้ว
อืม
โอ้จะได้บ่ได้เลย
แลกไปแลกไปนี่สัน
เอ้า
แรงมาก ต้มอ๋อ
คือแลกตัวนั้นเนาะอันนี้
ให้กินสอง นี่ กินสอง
เออ
เอ็ดจอขึ้นแล้ววันนี้
อืม
ไปแน่
เอ้า
ไปแน่
เอ้า
ไปแน่
อืม
เกมเกมเกม
ไปแน่ กิน
โอ้ยโดนเลย
กินแน่ กินแน่
จบ
มาแน่
เกม สองเกมรวด
เอ้า
เกมด้วยยังยัง
<laughs> ยังบ่
ยังยัง
พอแล้วพอแล้วมั้ง
ยัง
อืม
เอามานี่
เอ้า
เต้า
อืม
โหน
กินได้นี่เนาะเอากินได้นี่
เออ
กิน
กินฮอตมันพุตี้
เอ้า
เอาคือบ่กินฮอตมันเลย
กินนี่
เออจบ
โอ้ยเอาเอาต่อต่อ
พอพอพอฝึกใหม่เด้อฝึกใหม่เด้อ